พระอรรถกถาจารย์ได้ให้ความหมายของคำว่าพระตถาคตแปดประการ โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสนี อรรถกถาขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา ศีลมยญาณนิเทศ แปดสิบหก ต่อ ในคำนี้ว่าของพระตถาคตมีความดังต่อไปนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคต ด้วยเหตุแปดประการคือ ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่าเสด็จมาแล้วเหมือนอย่างนั้น เพราะอรรถว่าเสด็จไปแล้วเหมือนอย่างนั้น เพราะอรรถว่าบรรลุลักษณะที่แท้จริง เพราะอรรถว่าตรัสรู้ธรรมที่จริงแท้โดยความเป็นจริง เพราะทรงเห็นสิ่งที่จริงแท้ เพราะตรัสแต่ความจริงแท้ เพราะทรงกระทำเหมือนอย่างนั้น เพราะอรรถว่าครอบงำ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่าเสด็จมาแล้วเหมือนอย่างนั้นเป็นอย่างไร เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายองค์ก่อนๆ พูดถึงความขวนขวายเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลกทั้งมวลเสด็จมาแล้ว มีคำอธิบายไว้อย่างไร อธิบายไว้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายองค์ก่อนๆ เสด็จมาแล้วโดยอภินิหารใด แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ก็เสด็จมาแล้วโดยอภินิหารนั้นเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ก่อนๆ ทรงบำเพ็ญบารมีสามสิบถ้วน คือบารมีสิบ อุปบารมีสิบ ปรมัตถบารมีสิบ คือ ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ทรงบริจาคมหาบริจาคห้าเหล่านี้คือ บริจาคอวัยวะหนึ่ง ในตาหนึ่ง ทรัพย์หนึ่ง ราชสมบัติหนึ่ง บุตรภรรยาหนึ่ง ทรงบำเพ็ญญาตัตถจริยา ด้วยการทรงบอกธรรมอันควรประกอบในเบื้องต้น และควรประพฤติในเบื้องต้นเป็นต้น แล้วถึงที่สุดแห่งพุทธจริยาเสด็จมาแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าแม่ของเราทั้งหลาย ก็เสด็จมาแล้วเหมือนอย่างนั้น อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ก่อนๆ ทรงเจริญ เพิ่มพูนสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เสด็จมาแล้วโดยประการใด พระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ของเราทั้งหลาย ก็เสด็จมาแล้วโดยประการนั้น เพราะเหตุนั้นจึงทรงพระนามว่าตถาคต พระมุนีทั้งหลายมีพระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นต้น ถึงความเป็นพระสัพพัญญูเสด็จมาแล้วในโลกนี้โดยประการใด แม้พระสักยมุนีผู้มีจักษุนี้ก็เสด็จมาแล้วโดยประการนั้น ด้วยเหตุนั้นบัณฑิตจึงขนานพระนามว่าตถาคต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าตถาคตเพราะอาจว่าเสด็จไปแล้วเหมือนอย่างนั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ก่อนๆที่ประสูติแล้วในบัดเดียวนั้นเสด็จไปแล้วโดยประการใด พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จไปแล้วโดยประการนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นเสด็จไปแล้วอย่างไร ด้วยว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเหล่านั้นประสูติแล้วในบัดเดียวนั้น ประดิษฐานพระบาททั้งสองบนแผ่นดิน หันพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เสด็จดำเนินไปด้วยย่างพระบาทเจ็ดเก้าสมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า อานนท์พระโพธิสัตว์ที่ประสูติในบัดเดียวนั้น ประดิษฐานพระบาททั้งสองบนแผ่นดินหันพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เสด็จไปด้วยย่างพระบาทเจ็ดเก้า เมื่อเทพบุตรกั้นเศวตฉัตรตามเสด็จ พระโพธิสัตว์จะเหลียวดูทิศทั้งปวงและทรงเปล่งพระวาจาอย่างผู้องอาจว่า เราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่จะไม่มีอีก การดำเนินไปของพระโพธิสัตว์นั้นได้ชื่อว่าเป็นความจริงแท้แน่นอน โดยเป็นบุพนิมิตแห่งการตรัสรู้ธรรมวิเศษมิใช่น้อย ข้อที่พระโพธิสัตว์นั้นประสูติในบัดเดียวนั้น ประดิษฐานพระบาททั้งสอง นี้เป็นบุพนิมิตแห่งการได้อิทธิบาทสี่ของพระโพธิสัตว์นั้น การหันพระพักตร์ไปทางทิศอุดร เป็นบุพนิมิตแห่งความเป็นโลกุตระทั้งหมดของพระโพธิสัตว์นั้น การย่างพระบาทเจ็ดเก้า เป็นบุพนิมิตแห่งการได้โพชฌังครัตนเจ็ด ส่วนการลอยไปของแส้จามรดังกล่าวไว้ในข้อนี้ว่า จามรด้ามทองเคลื่อนไปอยู่ดังนี้ เป็นบุพนิมิตแห่งการย่ำยีเดรัจฉีทั้งหมด การกั้นเศวตฉัตรเป็นบุพนิมิตแห่งการได้เศวตฉัตรอันประเสริฐปราศจากมลทิน ด้วยการหลุดพ้นด้วยอรหัตตมรรค การเหลียวดูทิศทั้งหมด เป็นบุพนิมิตแห่งการได้อนาวรณญาณคือความเป็นพระสัพพัญญู การเปล่งวาจาอันองอาจเป็นบุพนิมิตแห่งการเป็นไปแห่งธรรมจักรอันประเสริฐที่ใครๆค้านไม่ได้ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ก็เสด็จไปเหมือนอย่างนั้นอันหนึ่ง การเสด็จดำเนินของพระโพธิสัตว์นั้นได้เป็นความจริงแท้แน่นอนด้วยความเป็นบุพนิมิตแห่งการบรรลุธรรมวิเศษเหล่านั้นนั่นแล ด้วยเหตุนั้นโบราณอาจารย์จึงกล่าวไว้ว่าพระโคดมโพธิสัตว์นั้นประสูติในบัดเดียวนั้น ก็ทรงสัมผัสแผ่นดินด้วยพระบาททั้งสอง ทรงย่างพระบาทเจ็ดก้าว เหมือนโคจ่าฝูงเกิดครู่เดียวก็เดินได้และเหล่าเทพเจ้าพากันกั้นเศวตฉัตร พระโคดมนั้นครั้นเสด็จดำเนินไปเจ็ดก้าว ทรงเหลียวดูทิศอย่างสม่ำเสมอโดยรอบ ทรงเปล่งพระวาจาประกอบด้วยองค์แปดดุจสีหะยืนอยู่บนยอดเขาบรรลือสีหนาทฉะนั้น ทรงพระนามว่าตถาคตเพราะอาจว่าเสด็จไปแล้วเหมือนอย่างนั้นด้วยประการฉนี้ อีกอย่างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าองค์ก่อนๆฉันใด แม้พระผู้มีพระภาคเจ้านี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทรงละกามฉันท์ด้วยเนกขัมมะและอื่นๆ ทรงละนิวรณ์ด้วยปฐมฌานและอื่นๆ ทรงละนิจจสัญญา ด้วยอนิจจานุปัสสนาและอื่นๆ ทรงละกิเลสทั้งหมดด้วยอรหัตตมรรคแล้วเสด็จไป ทรงพระนามว่าตถาคตเพราะอาจว่าเสด็จไปแล้วเหมือนอย่างนั้นด้วยประการฉนี้ ทรงพระนามว่าตถาคตเพราะอาจว่าบรรลุลักษณะที่แท้จริงเป็นอย่างไร ลักษณะที่แท้จริงคือ ความเป็นของแข็งเป็นลักษณะแห่งปฐวีธาตุ การไหลไปเป็นลักษณะแห่งอาโปธาตุ ความเป็นของร้อนเป็นลักษณะแห่งเตโชธาตุ การพัดไปมาเป็นลักษณะแห่งวาโยธาตุ การสัมผัสไม่ได้เป็นลักษณะแห่งอากาศธาตุ การรู้แจ้งเป็นลักษณะแห่งวิญญาณธาตุ การสลายไปเป็นลักษณะแห่งรูป การเสวยอารมณ์เป็นลักษณะแห่งเวทนา ความหมายรู้เป็นลักษณะแห่งสัญญา การปรุงแต่งเป็นลักษณะแห่งสังขาร การรู้แจ้งเป็นลักษณะแห่งวิญญาณ การยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะแห่งวิตก การเคล้าคลึงอารมณ์เป็นลักษณะแห่งวิจาร การซ่านไปเป็นลักษณะแห่งปีติ การยินดีเป็นลักษณะแห่งความสุข การไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะแห่งความที่จิตมีอารมณ์เดียว ความถูกต้องเป็นลักษณะแห่งผัสสะ การน้อมใจเชื่อเป็นลักษณะแห่งสัตตินทรีย์ การประคองไว้เป็นลักษณะแห่งวิริยินทรีย์ การปรากฏเป็นลักษณะแห่งสตินทรีย์ การไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะแห่งสมาตินทรีย์ การรู้ทั่วเป็นลักษณะแห่งปัญญินทรีย์ ความไม่หวั่นไหวในความไม่เชื่อเป็นลักษณะแห่งศรัทธาพละ ความไม่หวั่นไหวในความเกียจคร้านเป็นลักษณะแห่งวิริยะพละ ความไม่หวั่นไหวในความรุ่มหลงเป็นลักษณะแห่งสติพละ ความไม่หวั่นไหวในความฟุ้งซ่าน เป็นลักษณะแห่งสมาธิพละ ความไม่หวั่นไหวในอวิชชาเป็นลักษณะแห่งปัญญาพละ ความปรากฏเป็นลักษณะแห่งสติสัมโพชฌงค์ ความค้นคว้าเป็นลักษณะแห่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ความประคองไว้เป็นลักษณะแห่งวิริยะสัมโพชฌงค์ ความซ่านไปเป็นลักษณะแห่งปีติสัมโพชฌงค์ ความสงบเป็นลักษณะแห่งปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะแห่งสมาธิสัมโพชฌงค์ ความพิจารณาเป็นลักษณะแห่งอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ความเห็นเป็นลักษณะแห่งสัมมาทิฏฐิ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เป็นลักษณะแห่งสัมมาสังกัปปะ การกำหนดเป็นลักษณะแห่งสัมมาวาจา การตั้งขึ้นเป็นลักษณะแห่งสัมมากัมมันตะ ความผ่องแผ้วเป็นลักษณะแห่งสัมมาอาชีวะ การประคองไว้เป็นลักษณะแห่งสัมมาวายามะ การปรากฏเป็นลักษณะแห่งสัมมาสติ ความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะแห่งสัมมาสมาธิ ความไม่รู้เป็นลักษณะแห่งอวิชชา ความคิดคือเจตนา เป็นลักษณะแห่งสังขาร ความรู้แจ้งเป็นลักษณะแห่งวิญญาณ ความน้อมไปเป็นลักษณะแห่งนาม ความสลายไปเป็นลักษณะแห่งรูป ความติดต่อกันเป็นลักษณะแห่งสลายตนะ ความถูกต้องเป็นลักษณะแห่งผัสสะ ความเสวยอารมณ์เป็นลักษณะแห่งเวทนา เหตุเป็นลักษณะแห่งตัณหา ความยึดถือเป็นลักษณะแห่งอุปาทาน การประมวลอายุหนะเป็นลักษณะแห่งภพ ความเกิดเป็นลักษณะแห่งชาติ ความทรุดโทรมเป็นลักษณะแห่งชรา จุติคือการเคลื่อนไปเป็นลักษณะแห่งความตาย ความเป็นของศูนย์เป็นลักษณะแห่งธาตุ ความติดต่อกันเป็นลักษณะแห่งอายตนะ การปรากฏเป็นลักษณะแห่งสติปัฏฐาน ความเริ่มต้นคือการทำความเพียรเป็นลักษณะแห่งสัมมัปปธาน ความสำเร็จเป็นลักษณะแห่งอิทธิบาท ความเป็นใหญ่เป็นลักษณะแห่งอินทรีย์ ความไม่หวั่นไหวเป็นลักษณะแห่งพละ ความนำออกเป็นลักษณะแห่งโพชฌงค์ เหตุเป็นลักษณะแห่งมรรค ความจริงแท้เป็นลักษณะแห่งสัจจะ ความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะแห่งสมถะ ความพิจารณาเห็นตามเป็นลักษณะแห่งวิปัสสนา เอกรสคือมีรสเป็นอย่างเดียวกัน เป็นลักษณะแห่งสมถะและวิปัสสนา ความไม่ก้าวล้ำกันและกัน เป็นลักษณะแห่งธรรมคู่กัน สังวรเป็นลักษณะแห่งศีลวิสุทธิ ความไม่ฟุ้งซ่าน เป็นลักษณะแห่งจิตตวิสุทธิ ความเห็นเป็นลักษณะแห่งทิฏฐิวิสุทธิ ความตัดขาดเป็นลักษณะแห่งญาณในความสิ้นไป ความสงบเป็นลักษณะแห่งญาณในความไม่เกิด รากเหง้าเป็นลักษณะแห่งฉันทะ สมุฏฐานเป็นลักษณะแห่งมนสิการ การประชุมกันเป็นลักษณะแห่งผัสสะ ความประชุมลงเป็นลักษณะแห่งเวทนา ความเป็นประธานเป็นลักษณะแห่งสมาธิ ความเป็นใหญ่เป็นลักษณะแห่งสติ ความรู้ยิ่งกว่านั้นเป็นลักษณะแห่งปัญญา แก่นเป็นลักษณะแห่งวิมุตติ ความสิ้นสุดเป็นลักษณะแห่งนิพพาน อันยังลงสู่อมตะ ทั้งหมดนี้คือความจริงแท้ ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่า บรรลุลักษณะที่แท้จริงนั้น ด้วยญาณคติ คือทรงถึง บรรลุถึงไม่ผิดพลาด ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่า บรรลุลักษณะที่แท้จริง ด้วยประการฉนี้ ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่าตรัสรู้ธรรมที่จริงแท้โดยความเป็นจริงเป็นอย่างไร อริยสัจสี่ชื่อว่าธรรมที่จริงแท้ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างเหล่านี้เป็นธรรมที่จริงแท้แน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น อริยสัจสี่เป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจว่า นี้ทุกข์เป็นของจริงแท้แน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่น บัณฑิตพึงให้พิสดาร อันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้อริยสัจเหล่านั้น เพราะเหตุนั้น บัณฑิตจึงขนานพระนามว่าตถาคต เพราะตรัสรู้ธรรมที่จริงแท้ ก็คตศัพท์ในที่นี้ มีเนื้อความว่าตรัสรู้ อันหนึ่ง อาจว่าชราและมรณะเกิดขึ้นปรากฏขึ้น เพราะชาติเป็นปัจจัย เป็นความจริงแท้แน่นอน ไม่เป็นอย่างอื่นและอื่นๆ อาจว่าสังขารทั้งหลายเกิดขึ้นปรากฏขึ้น เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย เป็นความจริงแท้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เหมือนอย่างนั้น อาจว่าวิชาเป็นปัจจัยแก่สังขารทั้งหลาย เป็นความจริงแท้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น และอื่นๆ อาจว่าชาติเป็นปัจจัยแก่ชราและมรณะ เป็นความจริงแท้แน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้สิ่งทั้งปวงนั้น แม้เพราะฉะนั้นจึงทรงพระนามว่าตถาคต เพราะตรัสรู้ธรรมที่จริงแท้ ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะอรรถว่า ตรัสรู้ธรรมที่จริงแท้ โดยความเป็นจริงด้วยประการฉนี้ ทรงพระนามว่าตถาคต เพราะทรงเห็นสิ่งที่จริงแท้ เป็นจริงอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ทรงเห็นรูปารมณ์อันมาสู่ครองจักษุ ในจักขุทวารของสัตว์ทั้งหลายหาประมาณมิได้ ในโลกธาตุอันหาประมาณมิได้ ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกและอื่นๆ เป็นไปกับด้วยเทวดาและมนุษย์ที่มีอยู่โดยอาการทั้งปวง อันหนึ่ง รูปารมณ์นั้น อันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ทรงจำแนกไว้โดยนัยยะห้าสิบสอง โดยวาระสิบสาม โดยชื่อมากมาย โดยนัยยะมีอาทิว่า รูปที่เรียกว่ารูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดอาศัยมหาภูตรูปสี่ มีแสงสว่าง เห็นได้และกระทบได้ มีสีเขียวคราม สีเหลือง ด้วยอำนาจแห่งอารมณ์ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาเป็นต้น หรือด้วยอำนาจแห่งบทตามแต่จะหาได้ในอารมณ์ที่เห็นที่ได้ยินที่ได้รู้ที่ได้รู้แจ้งเป็นความจริงแท้ไม่ผิดพลาด ในเสียงเป็นต้น ที่มาสู่ครองแม้ในโสตทวารเป็นต้นก็มีนัยยะนี้ สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายรูปารมณ์ที่เห็นด้วยจักษุ สัทธารมณ์ที่ฟังด้วยหู คันธารมณ์ รสารมณ์ และโผฏฐัพพารมณ์ที่รู้ได้ด้วยทวารนั้นๆ ธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจของโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกของหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เราได้บรรลุแล้ว เสาะแสวงหาแล้วค้นคว้าแล้วด้วยใจ เราย่อมรู้รูปารมณ์ที่เห็นได้ด้วยจักษุเป็นต้นนั้นรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ตถาคตรู้รูปารมณ์เป็นต้นนั้นแจ้งชัดรูปารมณ์เป็นต้นนั้นไม่ปรากฏในตถาคต ทรงพระนามว่าตถาคตเพราะทรงเห็นสิ่งที่จริงแท้ด้วยประการฉนี้ในคำนั้นพึงทราบการเกิดแห่งคำว่าตถาคต ในอรรถว่าเห็นสิ่งที่จริงแท้